สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์มดบางแพเล่าผี Channel ป้าสี อายุเกิน 70 ปีแล้ว แกก็ยังนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ริมถนน แกมีบุคลิกแปลกๆ คนมาซื้อลอตเตอรี่หากพูดจาไพเราะ แกมักจะพูดจาข่มขู่ หยาบๆคายๆใส่อยู่ตลอด ตรงข้ามหากพูดหยาบคายหรือห้วนๆ แกก็มักจะพูดจาสุภาพกลับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แม่ค้าขายของใกล้กัน หรือลูกค้าซื้อลอตเตอรี่ มักจะเห็นว่าแกชอบนั่งพูดงึมงำอยู่คนเดียว หญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในซอยที่ป้าสีนั่งขายลอตเตอรี่ แม่ค้าพ่อค้าไม่รู้จักหน้าค่าตา อาจจะเพราะเพิ่งมาอาศัย หรือมาจากที่อื่นก็ไม่รู้ เห็นป้าแกพึมพำแปลกๆ ก็ถามว่าป้าพูดว่าอะไรหรอ 22 หนูอายุ 22 ป้าพูดพลางจ้องหน้า ใช่ใช่ป้า หญิงสาวผงะเล็กน้อย แปลกใจที่ทำไมทราบอายุของตัวเอง เห็นคนที่ยืนซื้อผลไม้บนทางเท้าไหม นั่นน่ะ38 ผู้หญิงคนข้างๆ 27 แม่ค้า 23 สามีของแม่ค้า 28 โหป้า ป้าทายอายุแม่นขนาดนี้เลยเหรอ ป้าสียิ้มไม่ตอบ แต่พูดว่า คนสมัยนี้บาปหนา ไม่ชอบทำบุญ ทำแต่บาป อีแม่ค้านั้นมันคบชู้รู้ไหม ผัวมันก็เอาแต่กินเหล้า นานๆออกมาช่วยเมียขายของสักที ว่าไปเมียมันสวมเขาให้มันก็สมควรอยู่หรอก อะไรนะป้า หนูงง ผู้หญิงที่กำลังซื้อแตงโมนั่นก็ชอบขโมยของบริษัทตัวเอง ผู้หญิงนั้นก็ขายยาบ้า โน่นอีกคนที่เดินเข้ามาเพิ่งขับรถชนคนตายมาไม่ถึงชั่วโมง ช่างไม่รู้สึกรู้สาอะไรเสียเลย คนอะไร เฮ้อ ป้ารู้ได้ไงเนี่ย หญิงสาวพูดในใจพลางนึกว่าป้าคนนี้ต้องเพี้ยนแน่ๆ เธอกำลังจะเดินหนี ป้าก็พูดขึ้นมาว่า หนูเองก็เพิ่งมาอยู่ในซอยนี้ เสี่ยเลี้ยงล่ะสิ หญิงสาวตกใจ ป้าคนนี้รู้เรื่องได้ไง ป้าสียังพูดต่อ ที่จริงป้าไม่ชอบยุ่งเรื่องผัวไม่เมียหรอก หนูทำให้เมียเสียต้องนอนร้องไห้ทุกคืน แต่ความผิดของหนูไม่ทั้งหมด ไอ้ตัวเสียนั้นด้วย ต้องรับผิดชอบอีกครึ่ง เพราะตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก หญิงสาวโกรธที่ถูกหลอกด่า เธอคิดเดินหนี แต่ความที่ป้าแกรู้เรื่องของเธอได้ ทั้งๆที่ไม่เคยบอกใครเท่านี้ การทายเรื่องเสียหายของคนที่ซื้อผลไม้ รวมทั้งแม่ค้าผลไม้นั้น ทำให้เธอสนใจและแปลกใจมาก ป้าเป็นหมอดูหรอ ไม่ใช่ แต่ฉันรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเกิดตรงหน้า หมายถึงอะไร เกิดตรงหน้า ที่บอกว่าหนูอายุ 22 แม่ค้ากับผัวมันและคนที่มาซื้อของอายุเท่าไหร่ มันไม่ใช่อายุปัจจุบันหรอก หญิงสาวงุนงง ป้านี้ท่าทางจะเพี้ยนจริง ป้าสีพูดต่อ แต่มันคืออายุไข <laughs> อีกไม่ถึง3 นาที จะมีรถเบรกแตกพุ่งเข้ามาชนแม่ค้า คนซื้อของ และชนหนูที่ยืนตรงนี้ตายหมด ป้าแล้ว นี่ฉันกำลังคุยกับคนบ้าเหรอ หญิงสาวตวาดใส่ป้าสี แต่ถ้าหนูอยากรอดตาย ก็ซื้อลอตเตอรี่ของป้าสิ โถ ไอ้ป้าบ้า ที่แท้ก็มีวิธีขายลอตเตอรี่ของแกสิ เวรเอ้ย ป้าสีพูดไพเราะขึ้นมาทันที เชื่อดิฉันสิคะ แค่ซื้อเลขอายุตัวเอง คุณหนูอายุ 22 ก็ซื้อเลข 22 เท่านี้ก็รอดตาย ป้าเอ้ย อีป้าบ้า หญิงสาวยิ่งตะคอกเสียงดังจนผู้คนหันมามอง แม่ค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวก็เล่าให้ฟัง ป้าสีมองหน้าแม่ค้าคนนั้นแล้วพูดว่า อีนางพร เองอายุไม่ถึงคาด แต่ถ้าเองมายืนตรงนี้ เองก็จะตายโหง ถูกรถชนไปด้วย วิญญาณของเองจะวนเวียนไปอีกหลายสิบปี จนกว่าจะหมดอายุไข ทรมานทรกรรม ข้าว่าเองอย่ามายุ่งเลยดีกว่า แม่ค้าชื่อพรนึกฉุน กูว่าป้าบ้าไปแล้ว ไปศรีธัญญาเถอะ คนห่าอะไรวะ รู้อนาคต รู้ความตายของคนอื่น บ้าชัดๆ กูเตือนมึงแล้วนะ ป้าสีพูดเบาๆ ไปหนู อย่าไปสนอีป้าประสาทประสาทอย่างมันเลย เราไปกันเถอะ แม่ค้าชื่อพรหันไปพูดกับหญิงสาว ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงรถเบรกเอียด ดังลั่นมาแต่ไกล หลายคนหันไปดู เห็นเป็นรถกระบะสีดำทะยานข้ามเกาะกลาง กำลังพุ่งตรงเข้ามาที่แผงขายผลไม้ของแม่ค้า ผ่านไปอึดใจ ป้าสีพูดขึ้นขณะมองศพของแม่ค้า สามีของแม่ค้า ผู้หญิงที่มาซื้อ โดยเฉพาะหญิงสาว โถ นางหนู บอกแล้ว ข้าบอกทางรอดให้เองแท้ๆ เฮ้อ บุญเองคงมีเท่านี้ ป้าสีมองแผงลอตเตอรี่ของตัวเองที่ล้มเละเทะ คนเยอะแยะแย่งกันเก็บลอตเตอรี่ของแก เปรตชัดๆ ไอ้พวกนี้ ก่อนหันไปพูดกับแม่ค้าชื่อพร ข้าบอกเองแล้วอีพรอย่ามายุ่ง แม่ค้าชื่อพร ซึ่งตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวในสถานะใหม่ ได้ลุกขึ้น และได้ยินเสียงป้าสีพูดเหมือนมาจากที่ไกลๆว่า ไป ไปกับข้าเถอะ ข้าจะพาไปอยู่ด้วย ขอบคุณแหล่งที่มาหนังสือพิมพ์รักดาราด้วยนะครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน